Last season ดาโน่เป็นคนที่ทำประตูสมุทรสงครามมาได้ แน่นอนการไปเยือนสนามนี้เล่นบอลกับพื้นลำบาก เพราะพื้นสนามไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันอาจจะไม่ใช่สไตล์ถนัดของเมืองทองที่เล่นบอลต่อกับพื้นนะฮะ
ใช่ก็ไปเจอสมุทรสงครามก็ยากนิดนึงนะสนามก็ไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็สมุทรสงครามตัวนี้ข้างล่างที่ดีเขาชนะกันรวดมาเขา มีวันศุกร์เอกคำศุกร์เขาเล่นดีมากอะบัดตอนนี้ต้องเราต้องระวังอะต้องระวังเขาบัด ก็ต้องไปที่นู่นไปตามเต็มที่เลยต้องได้3 point กลับมา
สมุทรสงครามมักจะโยนบอลให้กองหน้าที่มีความสามารถเป็นนักเตะต่างชาติวิ่งเพื่อทะลุกองหลังเมืองทอง ถ้าเราบุกมากแล้วหลังเราอาจจะว่างหรือเปล่า
ใช่ก็ต้องไปที่นู่นไม่ต้องทิ้งมีเขาเล่นอะไรก็ต้องระวังเขาอะรู้เขาต้องเตะบอลแล้วก็ทุกคนวิ่งไปข้างหน้าบัตรเราต้องระวังนิดนึงนะต้องดูเขาเล่นยังไงแล้วก็ต้องระวังต้องเล่นต่อไป ถึงเยอะไปที่นู่นนะก็ต้องทำเต็มที่เลยน่าจะ3 point ได้เลยแน่นอนนะได้
เผื่อบางทีดาโน่ เซียก้าอาจจะทำประตูได้อีกครั้ง
ใช่ก็เวลาเจอสมุทรสงครามยิงบ่อยนะคิดว่าวันเสาร์นี้ต้องมีโชคดีต้องยิงเข้าด้วย ใช่ขอบคุณมากครับ